สวัสดีครับ ผมเก่งนะครับจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็ก กระดาษ ขวดแก้ว พลาสติก น้ำมันพืช แล้วก็สินค้าอื่นอีกหลากหลายรายการเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับหลังจากที่มีการถามกันเข้ามาเยอะมากๆเกี่ยวกับในเรื่องวิธีการขาย CD กับ DVD นะครับผมว่า วิธีการจะขายแผ่น CD กับ DVD เนี่ยให้มันมีราคาเนี่ยมันควรจะคัดแยกแบบไหน หรือควรจะมีการ ขายแบบไหนนะครับแยกชิ้นส่วนขายแบบไหนเนาะที่จะทำให้ขายได้ราคาดีที่สุดเนาะเพราะผมต้องบอกก่อนว่าถ้าเจ้า CD กับ DVD เนี่ยถ้าใส่มาในกล่องเนาะแล้วก็ใส่ปนรวมกันมาหมดเลยเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยร้านของเก่าเนี่ยจะซื้อเป็นพลาสติกกรอบนะครับผมหรือเป็นพวกตระกูลเดียวกับ PS ABS เนาะเพราะว่าถ้าเกิดซื้อเป็นพลาสติกกรอบเนี่ยปกติแล้วเนี่ยราคาทั่วไปเนี่ยจะอยู่ตั้งแต่ที่กิโลกรัมละ1บาทจนถึง2บาทนะครับผมสำหรับพวกแผ่น CD DVD นะที่ยังใส่กล่องมาอยู่เนาะเพราะว่าไอ้ตัวกล่อง CD น่ะมันมีทั้งเป็นตัวที่เป็นเนื้อ PP แล้วก็เป็นเนื้อที่เป็นตระกูลเนื้อ PS ด้วยนะครับผมซึ่งเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะมาแนะนำสอนนะครับผมวิธีการคัดแยกพวกแผ่น CD DVD นะครับที่ทำให้มันขายได้ราคามากขึ้นนะครับผมเนาะแล้วก็จะทำให้ดูด้วยว่าความแตกต่างของเงินที่เราจะได้รับเนาะในปริมาณของที่เท่ากันนะกับเงินที่มันได้รับเนี่ยระหว่าง คัดแยกกับไม่คัดแยกเนี่ยมันจะต่างกันแค่ไหนเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะค่อยๆพาไปดูนะครับเนาะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าบริษัทเราเนี่ยตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกเลยนะครับผมตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ประชาจีนใกล้ๆกับแอททีคอนโดนะครับและสำหรับลูกค้าของเราที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกเนาะแล้วคุณอยากขายขยะรีไซเคิลแล้วคุณไม่สะดวกนำขยะมาขายกับผมที่ร้านคุณไม่ต้องกังวลไม่ว่าจะเป็นไม่มีรถขนมาไม่มีรถกระบะไม่มีคนช่วยยกเหล็กมันชิ้นใหญ่พวกนี้คุณสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ID Line ที่ @cwrecycle นะครับผมซึ่งแปะไว้ให้ข้างล่างตรงนี้แล้วเนาะหรือจะโทรที่ 0923477227 นะครับ ก็สามารถ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแชร์ location มาเดี๋ยวผมก็จะจัดรถกระบะมีคอกกับน้องๆทีมงานไปจัดการขนให้เนาะถ้าคุณอยู่ในเขตอำเภอเมืองพิษณุโลกนะผมไปดูแล service ให้ได้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของกิโลตาชั่งของบริษัทเราเนาะก็จะเป็นตาชั่งระบบกิโลดิจิตอลนะครับที่ทศนิยม1ตำแหน่งนะครับผมเนาะแล้วก็มีลูกค้าถามเข้ามาเยอะมากว่า ของการซื้อขายบริษัทเราเป็นอย่างไรนะครับผมเวลาไปเก็บของนอนเนาะก็คือ ปกติแล้วถ้าลูกค้า add ไลน์ถ่ายรูปขยะแล้วก็แชร์ location มาแล้วเนี่ยผมเนี่ยก็จะทำการปล่อยรถกระบะกับน้องๆทีมงานเนี่ยไปจัดการตัดขนให้ทุกอย่างให้เรียบร้อยเลยนะครับผมแล้วก็จะขนกลับมาชั่งที่กิโลที่ร้านเนาะเหตุผลที่ ไม่สามารถเอากิโลออกไปวางชั่งข้างนอกได้นะครับอยากให้ลูกค้าดูที่กิโลผมนิดนึง กิโลผมตัวเนี้ยมันเป็นกิโลสำหรับตัวมันเป็นขากิโลแบบเป็น load cell นะครับผมก็คือถูกชั่งตวงวัดเนี่ยทำการ set up แล้วก็ทำการทดสอบค่าเอาไว้นะครับผมเนาะ เดี๋ยวผมเอาตัวนี้มาให้ดู ก๊อฟครับก๊อฟครับพี่รบกวนขอตัวชั่งน้ำหนักเหล็กตัวนั้นบ้างครับตัววัดน้ำหนักเหล็กตัวนั้นอะที่อยู่ใต้นั้นที่คล้ายๆดัมเบล นั่นแหละนั่นแหละถูกต้องครับถูกต้องครับ ตัวนี้จะเป็นตัว test น้ำหนักกิโลเนาะคือถ้าเกิดมีการเคลื่อนย้ายกิโลออกไปเนี่ยกิโลมันจะเคลื่อนทันทีตัวนี้เป็นตัวกิโลครับก๊อฟฝุ่นเยอะเชียว
20 โล
20 โลอ่ะ20 โลลองชั่งตัวนี้ก่อนก็ได้ชั่งตัวนี้ก่อนก็ได้ตัวน้ำเงินตัวริมก่อน นี่อ่ะให้ลูกค้าดูก่อน เป็นขนาด 20 โล กิโลก็จะขึ้น 20 โลพอดีนะครับผมเนาะเห็นไหมขึ้น 20 โลพอดี ตรงนี้สำคัญมากเพราะว่าพอเขา set up เสร็จปุ๊บเนี่ย ตัวตุ้มกิโลนะครับกับตัวน้ำหนักจะต้องตรงกันเป๊ะนะครับผมแล้วก็จะต้องมีการเซ็นรับรองเอาไว้นะฮะแล้วก็เขาจะมีคล้ายๆแบบแผ่นตะกั่วอะไรอย่างเงี้ยเนาะเป็น tag เอาไว้เนาะแบบว่า ห้ามทำการแกะออกถ้าแกะออกปุ๊บผมจะต้องทำการเคลียร์ใหม่หมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยให้มั่นใจในเรื่องของกิโลตาชั่งของเราได้เลยนะครับผม นี่ก็จะเป็นที่เขาแบบทำการตรวจสอบตาชั่งไว้เรียบร้อยอ่ะเก็บได้เลยครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวมาในช่วงของ CD กันบ้างเป็นอย่างไรวันนี้ผมได้ทำการไปสุ่ม CD แบบนี้มาแล้วนี่อันนี้จะเป็นพวกตระกูลแผ่น CD DVD ที่แบบ ที่มันหมดสภาพแล้วอ่ะที่แบบแผ่นมันเป็นรอยอะไรหมดแล้วที่มันแบบเขาเรียกว่าอะไรมันดูไม่ได้แล้วเนาะแล้วไอ้เครื่องพวกนี้ปกติเท่าที่พี่ศึกษามาคือถ้าแผ่นเป็นรอยมากๆเนี่ยมันส่งผลต่อหัวอ่านด้วยเนาะก็ทำให้หัวอ่านพังเสียหายเนาะซึ่งเดี๋ยววันนี้ถ้าเกิดอันนี้เป็นกล่อง CD เนาะ CD อยู่ในกล่องอยู่เนาะถ้ามาขายในลักษณะแบบนี้นะจะได้กี่บาทนะเดี๋ยวเราลองเอาชั่งให้ ถ้าปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดลูกค้าเนี่ยเอามาขายทั้งกล่องแบบนี้เลยเนี่ย จะซื้อกันเป็นพลาสติกกรอบนะครับผมซึ่งพลาสติกกรอบเนี่ยแม่นกอันนี้อยู่กี่บาทครับขอบิลหน่อย ถ้าเอารวมกันมาแบบนี้เลยนะแบบยังไม่ได้ทำการแยก CD แยก DVD แยกกล่อง PS หรือแยกกล่อง PP นะปกติแล้วเนี่ยพวกเราก็จะซื้อกันเป็นพลาสติกกรอบนะครับผมซึ่ง พอซื้อเป็นพลาสติกกรอบแล้วเนี่ย จะตกอยู่ที่ โฟกัสไหมครับโอเคก็จะตกอยู่ที่เมื่อกี้เนาะ 2.3 กิโลนะครับคูณกิโลละ1บาทเท่ากับ2บาท30ตังค์นะครับเศษไม่ถึง50ตังค์ในโปรแกรมจะทำปัดลงนะครับผมก็จะเป็น2บาทเนาะทีนี้เดี๋ยวผมจะลองมาคัดแยกให้ดูบ้าง หลังจากคัดแยกแล้วจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมเนาะ ก๊อฟช่วยพี่บ้างดิ เดี๋ยวเราคัดแยก CD ให้ลูกค้าเขาดูหน่อยเนาะใช่ก็เดี๋ยวเราทำการแยกกล่องที่เป็นกล่องตัว PP ตัวนี้CD เดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้DVD เดี๋ยวไว้ตรงนี้รวมกันมา แล้วก็กล่องเดี๋ยวไล่ไปเลยกล่อง อันนี้วาง DVD อันนี้วาง CD แล้วก็อันนี้วางตัวกล่องที่เป็น PP ก็ได้แล้วอันนั้นวางกล่องที่เป็นกรอบเนาะ นี่เป็นอะไรวะเนี่ยอันนี้เป็น CD อันนี้กล่องเดี๋ยววางรวมกัน ใช้เวลาไม่นานใช้เวลาแป๊บเดียวเวลาคัดพวกนี้เนาะใช้เวลาแป๊บเดียว แต่ผมเชื่อว่าถ้าเกิดเราคัดมาอย่างเงี้ยเห็นเนื้อเห็นหนังอันนี้แผ่นอะไร DVD สังเกตง่ายๆแผ่น CD กับ DVD อย่างเงี้ยมันจะแตกต่างกันที่ตรงด้านหลังสีของเขาเนี่ยจะแตกต่างกันชัดเจนเลยเนาะถ้าเป็น DVD เนี่ยสีของเขาเนี่ยจะเป็นสีออกน้ำเงินมั้ยเนาะออกเรียกน้ำเงินเนาะส่วนนี้มันจะออกเหมือนกระจกอะอารมณ์มันเงินเงินแบบกระจกอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความแตกต่างกันชัดเจนในกล้องเห็นไหมฮะเห็นอยู่เนาะเราก็ทำการแยกไปเลย แล้วก็เจ้ากล่องเนี่ยมันจะมี2รุ่นเนาะมันจะมี2รุ่น โอเคกล่องรุ่นแรกเนี่ยเขาจะเรียกว่ากล่องตระกูลพลาสติกกรอบนะครับก็จะเป็นกล่องใสๆแบบนี้เป็นกล่องกรอบๆใสๆแบบนี้ซึ่งมันจะสามารถแตกได้นะครับผมพวกนี้นะเห็นไหมแตกได้ นี่ เนี่ยเห็นไหมมันจะแตกหักได้อย่างนี้เลยสำหรับกล่องตระกูลกรอบนะ แต่ถ้าเป็นกล่องอีกประเภทหนึ่งจะเป็นกล่องตระกูลแบบนี้ นี่ อันนี้เขาเรียกว่ากล่อง PP เนาะเป็นกล่องตระกูล PP นะครับผมสำหรับตัวนี้เนาะเป็นกล่องตระกูล PP นะครับก็จะเป็นตัวพลาสติกเหนียวเนาะ โอเค อันนี้เป็นแผ่นอะไรไหนขอดูหน่อยอันนี้ยังไม่ได้แกะมา อ๋ออันนี้เป็นกล่องเป็นแผ่น CD แป๊บเดียวแค่นี้ก็เสร็จแล้วเนี่ยอ่ะ อันนี้ดี โอเคอันนี้เป็น DVD อันนี้เป็น DVD ครับ เนาะอันนี้ DVD ก็จะอยู่ที่ทั้งหมด4ขีดสำหรับ DVD เอา DVD ก่อนนะ แม่นุกครับขอ DVD ก่อนนะเพราะเดี๋ยวกิโลเดี๋ยววันนี้ จ้ะนี่เป็น DVD เนาะไปแล้ว โอเคแล้วอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตระกูล CD โอเคอันนี้เป็น CD เนาะ CD เมื่อกี้ก็4ขีดเรียบร้อยเนาะ แล้วก็ต่อมาตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวเอานี้ออกก่อน อันนี้ต่อไปจะชั่งเป็นกล่อง PP อันนี้จะเป็นกล่อง PP กล่องตระกูล PP ดำต่อไปก็จะเป็นพวกตระกูลกล่องกรอบกล่อง PS อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักรวมกันว่าน้ำหนักรวมมันจะเป็นยังไงบ้างเนาะเดี๋ยวนี้ผมเอาเก็บใส่กล่องไว้ก่อน ลองมาดูบิลกันซิว่าบิลมันจะออกมาเป็นยังไง แต่ผมว่าเห็นเนื้อเห็นหนังชัดเจนเพราะว่าถ้าเราคัดมาอย่างเงี้ยเชื่อผมเลยว่าคุ้มใช้เวลาไม่นานเลยเมื่อกี้ถ้าที่ถ่ายวิดีโอกัน5นาทีได้ไหมไม่ถึงอะเนาะ ถึงไหม5นาทีคัดแยกถึงใช่ไหมอ่ะ นี่ความแตกต่างหลังจากที่คัดออกมาแล้ว เนาะ อ่ะลองโฟกัสได้เลยครับ โฟกัสไหม อันนี้คือหลังคัดแยกแล้วเห็นไหมกับอันนี้ก่อนคัดแยก เห็นไหมครับว่าเราได้เงินเพิ่มเข้ามา10 บาท10 บาทเนาะพอเราคัดแยกแล้วเนี่ยไอ้เจ้ากล่องเมื่อกี้จากที่กิโลกรัมละ2 บาทเนี่ยขึ้นมาเป็น12 บาทเลย ใช้เวลาแค่ไม่ถึงประมาณ5นาทีนะโดยประมาณนะก็จะได้แล้วได้เงินเพิ่มขึ้นมาอีก10 บาทโดยประมาณนี้เนาะก็อย่างที่ผมบอกว่าการคัดแยกขยะเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับผมเนาะมันเป็นเรื่องที่ สามารถทำได้จากที่บ้านเนาะแล้วก็จริงๆผมว่า มันก็เป็นวิธีการที่ดีด้วยที่จะทำให้เขาเรียกว่าอะไรหากิจกรรมร่วมกันในบ้านนะในช่วงโควิดนี้นะเผื่อแบบท่านใดที่มีครอบครัวอยู่กับ มีคุณพ่อคุณแม่คุณลูกอะไรเงี้ยอาจจะแบบลองฝึกจากการคัดแยกขยะในบ้านอย่างนี้แล้วก็เอาไปขายร่วมกันเนาะเป็นกิจกรรม happy happy ภายในบ้านนะครับผมเนาะแล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งสำหรับร้านของผมนะครับตั้งอยู่ในตัวเมืองจังหวัดพิษณุโลกเลยตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ประชาจีนใกล้ๆกับแอททีคอนโดนะครับผมเนาะก็อันนี้ก็จะเป็นลูกค้าเช้าๆแบบนี้ที่เขาเอามาขายกันเนาะ นี่ก็เป็นลูกค้าประจำสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับนี่ก็จะเป็นลูกค้าประจำของเรานะครับผมอ่ะก็อย่างที่ผมบอกว่าร้านผมตั้งอยู่ที่ในตัวเมืองจังหวัดพิษณุโลกตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ประชาจีนใกล้ๆกับแอททีคอนโดและสำหรับลูกค้าของเรานะครับที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกแล้วคุณไม่สะดวกนำขยะมาขายกับเราที่ร้านคุณไม่ต้องกังวลเพราะว่าบริษัทเรานะครับจะมีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้นะครับผมขั้นตอนง่ายมากครับลูกค้าสามารถที่จะ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ID Line นะครับที่ @cwrecycle นะครับผมหรือปกติแล้วนะครับผมจะทำการแปะลิงก์ไลน์แอดไว้ให้บนแคปชั่นนะครับลูกค้าแค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแล้วก็แชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่เรียบร้อยเลยนะครับผมรอรับเงินโอนอย่างเดียวสบายใจมากนะครับแล้วก็สุดท้ายก่อนจากกันนะครับผมฝากนิดนึงว่า เรื่องที่หนึ่งช่วงนี้ราคามีการปรับเปลี่ยนบ่อยผมแนะนำให้มันติดตามในเรื่องของใบราคาอัปเดตหน้าร้านด้วยนะครับผมเนาะเพราะว่าอย่างที่วันที่เราถ่ายคลิปกันนี่ราคาก็ลงมาเอ้าวันนี้เราออกอากาศคลิปนี้พอดีใช่ไหมก็อย่างวันนี้กระดาษเขาปรับลงมาแล้วนะครับผมเนาะกระดาษนี่เป็นช่วงขาลงของเขาก็อยากจะให้ติดตามในเรื่องของ ราคาอย่างใกล้ชิดหน่อยเนาะแล้วก็เรื่องที่2ที่ฝากติดตามก็คือ ของผมเนี่ยจะมี2ช่องทางให้ติดตามกันจะมีทั้งใน Facebook จะมีทั้งใน YouTube ใน Facebook ใน YouTube สามารถพิมพ์ในช่องค้นหาเหมือนกันได้เลยว่า CW รับซื้อขยะรีไซเคิลภาษาไทยนะครับผมก็ ใน Facebook ฝากกดถูกใจเพจก็ฝากกดถูกใจเพจฝากกดติดตามกันไว้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับส่วนใน YouTube ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้เพราะว่าเวลามีคอนเทนต์ใหม่ๆก็จะได้ไม่พลาดกันนะครับผมแล้วก็สำหรับเดือนนี้นะครับวันที่ 13 ตุลาคมร้านทำการเปิดตามปกตินะครับไม่ได้หยุดนะครับผมก็คือเปิดทำการตามปกตินะครับแต่ว่าอาจจะมีของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆนะครับผมมอบให้ในวันที่ 13 ตุลานี้นะครับผมก็ฝากไว้เนาะงั้นสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอกันในคอนเทนต์ต่อไปครับขอบคุณครับ